สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดที่ สิบเอ็ด หน้า เจ็ดสิบเจ็ด หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม สอง ยังอยู่กันในบทที่ หก เรื่องของเส้นขนานนะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดที่ยังอยู่ในเรื่องสมบัติของเส้นขนาน และสมบัติของเส้นขนานที่เราจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ซึ่งจากกิจกรรมในหน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ เราก็ได้ข้อสรุปว่า ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้ว ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั้น จะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เมื่อเราทราบตรงนี้แล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเจ็ด พร้อมกันเลยค่ะ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์กำหนดให้เส้นตรง จี ไอ ขนานกับเส้นตรง เค เอ็ม นะคะอ่ะเส้นตรง จี ไอ และเส้นตรง เค เอ็ม อยู่ตรงนี้นะคะ และมีเส้นตรง เอ็น คิว เป็นเส้นตัดขวางนะคะ เพราะว่าเขาตัดเส้นขนานคู่นี้ โจทย์ถามว่า มุม เค พี โอ มีขนาดเท่าใด ทีนี้มุม เค พี โอ อยู่ตรงนี้นะคะ และเราจะใช้ความรู้ในเรื่องมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ซึ่งจากที่โจทย์กำหนดบอกมาว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะคะ ดังนั้นขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง จะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศารวมกับมุม เค พี โอ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราอยากทราบแค่มุม เค พี โอ อย่างเดียว ดังนั้นวิธีการหาคือเรานำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้ง ลบกับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศา ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบสาม ข้อนี้เราก็ตอบ สี่สิบสาม องศานะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ โจทย์กำหนดให้เส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะคะ ดังนั้นส่วนของเส้นตรง พี เอส ตัวนี้เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ถามว่ามุม แอล อาร์ คิว มีขนาดเท่าใด ซึ่งมุม แอล อาร์ คิว คือมุมนี้ และจากความรู้ในเรื่องของขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง จะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คือมุม แปดสิบห้า องศาและมุม แอล อาร์ คิว ตัวนี้ต้องบวกกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราอยากทราบแค่มุมนี้มุมเดียว วิธีการคือ เราก็นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้ง ลบด้วย แปดสิบห้า องศา ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เก้าสิบห้า องศา ต่อไปข้อที่สามนะคะ โจทย์บอกว่าส่วนของเส้นตรง ไอ เค ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ ดังนั้นข้อนี้ส่วนของเส้นตรง พี เอส ตัวนี้เป็นเส้นตัดขวางนะคะ โจทย์ถามหามุม โอ อาร์ คิว ว่ามีขนาดเท่าใด มุม โอ อาร์ คิว อยู่ตรงนี้นะคะ และโจทย์กำหนดมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางมาให้ คือมุม เค คิว อาร์ นะคะ ว่ามีขนาดเท่ากับตรงนี้เป็นมุมฉากเนาะ สัญลักษณ์มุมฉากตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา เราอยากทราบมุม โอ อาร์ คิว เราก็นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้งลบกับ เก้าสิบ ก็จะได้เท่ากับ เก้าสิบ องศา ข้อที่สี่นะคะ ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ ที และมีเส้นตรง เอ บี เป็นเส้นตัดขวางนะคะ โจทย์ถามหามุม พี เจ แอล พี เจ แอล อยู่ตรงนี้ และโจทย์ให้มุม เก้าสิบสาม องศามาตรงนี้นะคะ และจากความรู้ในเรื่องขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั้น ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้งลบ เก้าสิบสาม องศา ก็จะได้คำตอบเท่ากับ แปดสิบเจ็ด องศานั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า เส้นตรง เค เอ็ม ขนานกับเส้นตรง โอ คิว และมีส่วนของเส้นตรง อาร์ ยู เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ถามหามุม เค เอส ที มุม เค เอส ที อ่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ มุม เค เอส ที และโจทย์ให้มุม หนึ่งร้อยสิบ องศาตรงนี้มานะคะ จะต้องรวมกับมุม เค เอส ที แล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราอยากทราบแค่มุม เค เอส ที มุมเดียว วิธีการก็นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้งลบกับ หนึ่งร้อยสิบ องศา จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบ องศา ต่อมาข้อหก ข้อสุดท้ายนะคะ เส้นตรง พี อาร์ ขนานกับเส้นตรง ดับเบิลยู วาย นะคะ และมีเส้นตรง เอช เค เป็นเส้นตัดขวาง โจทย์ถามหามุม ดับเบิลยู เอ็น แอล มุม ดับเบิลยู เอ็น แอล อยู่ตรงนี้ ถามหามุมนี้นะคะ วิธีการหาคือเราก็นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตั้งลบกับ หนึ่งร้อยสอง องศานะคะ เพราะว่าเราทราบมาว่า สอง มุมนี้นั้นต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ อยากทราบแค่มุม ดับเบิลยู เอ็น แอล มุมเดียว เราก็นำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตั้ง ลบด้วยมุม หนึ่งร้อยสอง องศาตรงนี้ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดสิบแปด องศา เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดในหน้า เจ็ดสิบเจ็ด หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ